วันนี้จะพามาดูเครื่อง สี่หนึ่งหนึ่ง ก้านมันหลุดออกแบบนี้สาเหตุมันเกิดจากอะไร เดี๋ยว จะถอดออกมาให้ได้ดูกันว่าด้านในเนี่ยมันเป็นยังไงทำไมมันถึงหลุดออก เดี๋ยวจะแกะเอาบูทไอ้ตัวนี้ออกมาให้ดู ว่าด้านในเนี่ยมันมีอะไรบ้าง บางรุ่นก็เป็นอีกแบบหนึ่งบางรุ่นมันก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะ สำหรับไอ้บูทตัวนี้ ตัวนี้มันจะเป็นบ่าลูกปืนอยู่ด้านในครับ ค่อนข้างแคบนิดนึง ก็ให้เราหาจังหวะงัดเอา หลังจากนั้นให้เคาะออกเลย ออกมาแล้ว ด้านในมันมีแค่นี้ ให้ตอกออกฝั่งนี้ ค่อยๆกระแทกลงไป นี่ฮะ มีประมาณนี้ด้านในของมัน ไม่มีอะไรเลย อืม มันมีบูทเขายิงอันนี้ไว้อยู่เนี่ยตรงนี้ มันหลุดออกจากปลอกไอ้นี้ อืม ใช่แล้วใช่แล้ว เดี๋ยวผมพลิกให้ดู เอาค้อนเคาะเข้าไปครับ เนี่ย ไอ้ตรงนี้มันจะมาป้องกันไม่ให้มันหลุดออกจากบาร์ เวลาเรา ตัดไปเนี่ย ตัวนี้มันก็จะป้องกันนะฮะ ไม่ให้หลุดออกจากบาร์ตรงนี้ ส่วนในตัวนี้ก็จะทำหน้าที่ล็อกไว้เหมือนกันครับ ล็อกไม่ให้มันหลุดออกนะ แกนในตัวสีขาวๆเนี่ยไม่ให้หลุดออกจากปลอกครับ ตัวล็อกของมันก็จะมีประมาณนี้